เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมไปเจอเกมนี้มานะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกม Point and Click นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรนะครับ กับเกมคุณทิ้งฉันนะครับ เริ่มเลยแล้วกัน วันที่ สามสิบ เดือนที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เจ็ดโมงเช้า ตื่นขึ้นมา เก้าโมงสิบสามนาทีเนี่ย ทำงานนะครับ แล้วก็ สี่ทุ่มสิบสามนาที นอน วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่หนึ่งนะครับ เจ็ดโมงสิบสามนาที ตื่นขึ้นมา ฉันตื่นขึ้นมาบนเตียงเดิม แต่อยู่ในโลกอื่น ฉันอยู่ที่ไหนกัน ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ What? ตรงนี้มีพระจันทร์ครับ บนดวงจันทร์เนี่ยมันจับเวลา สิบสอง ชั่วโมง ถ้าถึงตอนกลางคืนแล้วเวลาหมดลงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ก่อนเวลาหมดได้ยังไงกัน อุ้ย ตรงนี้มีเหมือนจะเป็นตู้เย็นเหรอ นี่ไงตู้เย็น ดูข้างใน อ่านโน้ตแล้วก็ช่างมันนะ ดูข้างในดีกว่า ฉันพยายามคิดในแง่บวกว่ามันจะไม่มีอะไร ดูอีกครั้งนะครับ ดูต่อไป ฉันเจอกุญแจข้างในตู้เย็น ฉันเก็บมันไว้ในกระเป๋าแล้วนี่ มันมาอยู่ในตู้เย็นได้ยังไง ฉันเอามาไว้ในนี้เหรอ ต้องเช็คความทรงจำสักหน่อย แล้วก็อ่านโน้ตนะครับ วิอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก มัน มัน มันเบลอเหรอ ฉันพยายามที่จะอ่านมัน แต่มัน มันเบลอไปหมดเลย ฉันพยายามแล้ว แต่ฉันอ่านมันไม่ออก ฉันเห็นคำพวกนั้นนะ แต่ฉันไม่เข้าใจความหมายของมันเลย What? ลองอีกครั้งครับ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกว่าสมองของฉันเนี่ย มันทำงานตรงกันข้ามกับความคิดของฉันอยู่เลย โฟกัสไม่ได้เลย หยุดคิดเรื่องน่ากลัวน่ากลัวไม่ได้เลย ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังจะกลายเป็นบ้า อุ้ย ลองอีกรอบครับ หลังจากที่พยายามมาสักพักเนี่ย ในที่สุดก็เข้าใจ อะไรอะ แพนเค้กมันส่ายยังไง แม่เด็กติดตู้เย็นถามฉัน คือยังไงแพนเค้กมันส่ายดุกดิกเหรอ <laughs> โน้ตแรกเนี่ยอ่านว่า เตือนความจำทุกวัน อีลู จากคนที่คุณก็รู้ว่าใคร วงเล็บไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะ What โน้ตที่สองเนี่ยอ่านว่า มันอ่านว่า สเวนเลน ทำไมล่ะ เลนของสเวนเหรอ ใครวะ โน้ตที่สามเนี่ยมันอ่านว่าให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกินนมบ้างนะ อืม มีอะไรอีกไหม แมว แมวนี่ดูได้ครับ วิ คุณให้แมวตัวนี้กับฉัน ฉันรักมันเหมือนกับที่คุณรัก ฉันอยู่กับมันแล้วรู้สึกสบายใจ ฉันไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเวลาอยู่กับมัน มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องนะ เกิดอะไรขึ้นครับ แต่แมว <laughs> แมวมีตาเดียว ฉันจำหน้ามันไม่ได้เลย เพราะว่าจำหน้าไม่ได้เหรอ ก็เลยมีตาเดียว เกี่ยวไหม ฉันไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับมันตั้งแต่ มีให้คุยนะครับ แล้วก็เอาใจน้อง แล้วก็ปล่อยน้องไว้อย่างนั้นนะครับ คุยแล้วกัน สวัสดี เจ้าแมว มู่ ฉันตั้งชื่อเธอว่าอะไรนะ ฉันอยู่กับมันมาสักพักแล้ว แต่ฉันก็ยังจำหน้ามันไม่ได้อยู่ดี ตรงนี้เป็นชื่อเหรอ มี <laughs> ด็อกโก ชื่อแมวอะไรวะเนี่ย นี่ครับ ผมว่าน่าจะชื่อนี้ ซีเนียร์วัฟเฟิลนะครับ ใช่แล้ว หัวหน้าวัฟเฟิล ฉันค่อนข้างที่จะภูมิใจกับชื่อนี้เลยน่ะ วงเล็บคิดไปเอง <laughs> นี่หัวหน้าวัฟเฟิล ถึงเธอจะฉี่เรี่ยร่าเนี่ย แต่ฉันก็รักเธอนะ มูมู <laughs> เออ ไงตื่นแล้วสินะ เมื่อคืนหลับสบายมากเลยแหละ แมวฉี่เรี่ยราดไม่มีกระบะทรายเหรอ ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง มีรูปมีเกา แล้วก็มีให้แมวนอนต่อนะครับ เอ่อ ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง เมียว ไม่รู้เหรอ นี่มันผิดปกติแล้ว ฉันไม่ควรที่จะมาอยู่ที่นี่เลย มันแย่งั้นเหรอเมียว ความปกติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปหรอกนะรู้ไหม เมียว น่าจะแมวพูดนะ <laughs> โอเคครับ ตรงนี้มี <laughs> อ่าอ่าอ่าน่าจะฟิน น่าจะฟินจัดเลยตรงนี้มีให้เกานะครับ อ๋อ ฟิน ผมจะแต่งงานกับแม่ตามที่วางแผนไว้เลย รักนะ ขอบคุณนะ เงี้ยว <laughs> ฟินแนบ มีการฟินแนบ โอเค ฉันจะปล่อยให้เธอนอนต่อนะ ได้เลย เข้าใจแล้ว ตรงนี้มีบายปกติแล้วก็ เธอทำให้ฉันมีความสุขนะ เธอทำให้ฉันมีความสุขนะแล้วกัน ผมก็หัวใจแม่เหมือนกัน <laughs> เออเว้ยน่ารักดี จะไปแล้วเหรอ โอเครักนะ รีบกลับมาทำให้ผมฟินต่อนะ <laughs> ฉันก็รักเธอเหมือนกันจ้า ตรงนี้มีคุยกับพระจันทร์นะครับ คุย เสียงพระจันทร์เนี่ยมันส่งเสียงดังกึกกักกึกกักนะครับ น่าจะเสียงนาฬิกาหรือเปล่า ตรงนี้มีลุกออกจากเตียง ลุกไปไหนอะ ฉันจะไปที่ไหนเนี่ย ฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนเวลาจะหมดสิ นั่นน่ะสิ ตรงนี้มีมองออกไปข้างนอก ทำงานไปที่คลินิก แล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ มีไปคลินิกด้วยเหรอ What มองไปข้างนอกก่อนครับ ฉันไม่เคยได้สังเกตมาก่อนเลย รถเมล์เนี่ยมันผ่านทุ่งดอกไม้เหมือนเดิมทุกวันเลยนะ เฮ้ย สวยเนี่ย คุณต้องชอบมันแน่ๆเลย หวังว่าฉันจะทำให้คุณเห็นที่นี่ได้นะ ดอกไม้นี่สวยจังเลย ฉันไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆแบบนี้มาก่อน จนกระทั่งมีคุณเข้ามา ดอกไม้สวยมากเลยครับ ดอกไม้สวยจังเลย โอเคเหมือนเดิม ตรงนี้มีไปทำงาน มีไปคลินิก มีไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็มีไปสเวนเลนไฮเกรดนะครับ เป็นสวนเหรอ เป็นเลนของสเวน What the fuck อะไรวะเนี่ย ทำงานก่อนแล้วกัน เราจะได้รู้ไลฟ์สไตล์ในการทำงาน อันนี้คืองานอะไรครับ ทำไมเพื่อนร่วมงานมีหัวกล่อง แล้วเราไม่ได้ใส่กล่องคนเดียวด้วย โห อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีหลังคา มีคุย ฉันต้องเข้าสังคมเหมือนกับคนที่ทำงานเต็มเวลาด้วยเหรอเนี่ย ใช่ ต้องเข้าสังคมนะหนู น่ากลัวนะเนี่ย ทำมาเล่นไป ใส่สูทและใส่กล่อง What อ้าวว่าไง ทำไมวันนี้เธอถึงมาทำงานล่ะ หมายความว่าไงวะ เข้าสังคมนี่เป็นความคิดที่แย่มากเลย กลับไปทำงานดีกว่ากับ ทำไม ถามทำไม ถามทำไมแล้วกัน ผมหมายถึง เอ่อ คือทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เธอหยุดวันนี้มาหลายสัปดาห์แล้วนี่ ตั้งแต่ หมายถึงจะยังไงก็เถอะ เธอมาที่นี่ทำไม กูก็มาทำงานดิ ฉันลืมไปว่าวันนี้คืออะไร ลืมไปเลยว่าฉันควรหยุดสินะ แล้วก็ ก็แค่อยากมา อุ๊ย อันนี้น่าจะโดนตีนนะฮะ ไม่เอา ไม่เอา จริงเหรอเนี่ย เธอจะเข้าหาผมด้วยวิธีนี้งั้นเหรอ หรือจะบอกผมว่าคุณรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ รู้สึกดีขึ้นแล้ว ฉันลืมไปว่าวันนี้คือวันอะไร แล้วก็มีไปหลังคานะครับ report แล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านเหรอ อย่าพึ่งนะ ไป ไปหลังคาก่อนแล้วกัน ไป roof นะครับ อุ้ย อันนี้คือ what อะไรวะเนี่ย ดาดฟ้าเหรอ กลับไปทำงานกับบิน ถ้าบินนี่ผมน่าจะร่วงแน่เลยอะ น่าจะตกลงไปฆ่าตัวตายเหรอ <laughs> ไม่ได้ ผมต้องกลับไปทำงาน นี่มันดาดฟ้าแน่ๆครับ ดูจากทรง กลับมาทำงานก็เหมือนเดิมเลย กลับบ้านนะครับ กลับบ้านไม่ไหวแล้ว ตรงนี้มี โอเคไปสเวนไฮเกตนะครับ มันคืออะไรอ่ะ ฉันจำได้แล้ว คุณตายไปสักพักแล้วสินะ แต่ฉันแค่ไม่ยอมรับความจริง คุณก็ไม่อยากตายใช่ไหมล่ะ ฉันติดอยู่ในความทรงจำ อยู่ในจินตนาการ มีความจริงให้สำรวจมากมายเลย แมวที่คุณทิ้งไว้ ทุ่งดอกไม้ ผ่านรถไฟใต้ดิน คือ หลุมศพนี่เอง ฉันรักคุณ คุณก็รู้ แต่คุณกลับทิ้งฉันไว้ข้างหลัง แต่ฉันจะไม่โทษคุณที่ทิ้งฉันไปหรอกนะ ทุกๆวันที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็เอาแต่คิดว่าจะไปอยู่กับคุณ อุ้ย มียอมแพ้กับสู้ต่อไปนะครับ ถ้าเรากดยอมแพ้นี่เราน่าจะตายหรือเปล่า ตรอมใจตายนะครับ ตามไปอยู่กับคนที่เรารัก แต่ถ้าตายไปแล้ว แมวแล้วชีวิตเราล่ะ มันต้องสู้ต่อดิ แต่ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ อยู่กับความทรงจำที่คุณมอบให้ฉัน โดยที่ไม่มีคุณอยู่แล้ว วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลา สามทุ่มสิบสาม นาที รอดนะครับ มีชีวิตอยู่ จบแล้วอ่ะ จบแล้วครับ จงใส่ใจคนที่สูญเสียใครสักคนไป ขอบคุณที่เล่นนะ